สวัสดีจ้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก เพราะว่าเดี๋ยวพินจะ ไปเดิน เออเขาเรียกอะไรอะ ไปเก็บ ของบ้านโน้นเนาะ ที่พินบ้านเช่าที่พินเช่าเนาะ กล้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ไฟแบบแบบบม เอเดี๋ยวพินจะไปเก็บ เพราะว่าพินย้ายมาอยู่กับลูกสาวแล้ว แต่ก็ยังเก็บไม่หมดนะก็เหลืออีก เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ที่ พินจะ ไปส่งคืนเขานะคือต้องทำความสะอาดต้องอะไรให้เรียบร้อยแล้วถึงจะ เอาแจไปคืนเขาแล้วคนใหม่เขาก็เข้ามาอยู่อะไรเงี้ย มันเป็นอพาร์ตเมนต์เช่า มันก็เช่าเขาเนาะอยู่เมืองนอกก็ต้องเช่า ก็เลยว่าจะไปเก็บไปทำไปอะไรก่อน มันไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะ คือ ที่พี่สาวพิน พี่สาวคือว่า ลูกพี่ลูกน้องอะนะ แก ปล่อยให้เขาเช่าอพาร์ตเมนต์อะ บ้าน คือไม่ใช่อพาร์ตเมนต์หรอกเป็นบ้านหลัง บ้านหลัง แต่ว่าชั้นเดียวอะนะ คือเป็นชั้นเดียว แต่ว่าก็มีห้องนอน หนึ่ง สอง สาม สามห้องนอนหรือไงเนี่ยแหละ ถ้าพินจำไม่ผิดนะ พี่สาวต้องไปทำอ่ะ ห้องน้ำเขาก็ทำเปิด เคลอะเลยอ่ะ คือไม่ทำความสะอาดให้อ่ะ เขาย้ายออกไปอ่ะ เขาไม่ได้ทำความสะอาดให้อะไรให้เนาะ พี่สาวจะต้องไปทำเองอะไรเอง แล้วก็ครัวนี่เคลอะ เลยอ่ะ เห็นพี่สาวเล่าให้ฟังเนาะ แบบพี่สาวคือ ลูกพี่ลูกน้องอะไร ลูกของป้าอีกที แต่ก็โตมาด้วยกันเนาะ นั่นแหละ พี่สาวแกบอกว่า โอ้ย แกไปทำความสะอาด2 เดือนอ่ะ พอจะเสร็จน่ะ บ้านหลังเดียว แกบอกโอ้ขยะขยะมันก็ไม่เอาไปทิ้ง อยู่ในนั้นน่ะเน่า เวะเลย แกก็ต้องเอาไปทิ้งไปอะไรไปทำความสะอาดก็คือก็แกก็ทำใหม่หมดเลย เอ๊ะกล้องโทรศัพท์พินเป็นไรเนาะหายไม่รู้มันเป็นอะไรเป็น นั่นแหละ แต่ โทษทีนะคะอยู่ที่นี่ อยู่เมืองนอก คุณเช่าอพาร์ตเมนต์เขาอยู่จากที่จะเป็นบ้านหลังหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องทำความสะอาด ถามว่าที่นี่มีบ้านหลังให้เช่าไหม มี แต่คุณก็ต้องทำความสะอาดนะคะเพราะว่า พินไป บ้านพี่คนไทย แกย้ายออกอ่ะ แกก็จ้างพนักงานแกก็ทำนั่นแหละแต่ว่าแกก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เนาะ แกก็ทำมั่งแหละทำไว้มั่งแล้วล่ะแต่ทีนี้ว่า แกจะย้ายไปอยู่หลังใหม่อ่ะ กับแฟนแกแฟนแกก็แก่แล้วเนาะก็เลย แกก็จ้าง บริษัททำความสะอาดมาทำแต่พินก็ไม่ได้ถามหรอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าแกพูดให้พินฟัง แกก็จ้างเขามาทำ ที่เมืองนอกอะมันไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยอะมัน ย้าย เราเช่าเขาก็จริง เราย้ายออกไปก็จริงแต่เราก็ไม่ทำความสะอาดให้เขาเขาก็ไม่ได้นั่นเนาะเขาก็ไม่ได้ติดตามเราแต่ที่เนี่ยเขาถ้าเราไม่ทำนะ คุณอยู่ที่ไหนคุณเจอ ติดตาม เจอนั่นเลย เจอบินไปหาคุณเลย คุณต้องจ่าย เพราะว่าที่ พินรู้ก็เพราะว่าทำไมถึงรู้ก็เพราะเพื่อนพินอ่ะ เพื่อนที่เป็น ยังไงอ่ะ เป็นแขกอ่ะ แล้วก็ พวกเพื่อนพินที่เป็นพม่า มันบอกว่ามันทำให้สะอาด มันก็เก็บอยู่ก็ทำตามที่มันทำนะเนาะ แล้วทีนี้มันมีบินไปเก็บที่บ้านมัน นั่นแหละ เพราะว่ามันเขาโทรมาแล้วมันไม่มีเวลามาทำไงก็เลยเขามันก็เลยไม่รู้มันพูดยังไงให้เขานั่น แล้วเขาก็ทำแล้วก็มีบินไปเก็บมันที่มันอยู่ที่ใหม่ ก็เลยว่าเออเนาะเราแต่ว่าพินก็ไม่ได้นั่นหรอกพินก็ทำไปเรื่อยๆแหละจนกว่าพินคืนมันแจเขาทุกอย่างแล้วเขาบอกว่าผ่านนั่นแหละพินจะไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเขาบอกไม่ผ่านพินก็จะทำอีกโดยที่พินไม่ต้องจ่ายเพราะว่าพินรู้อยู่ว่าที่เนี่ยมันจ่ายความสะอาดอะมันจ่าย น้องมันเขียนมา รู้อยู่ว่าที่เนี่ยมันจ่ายแพง ทำความสะอาด พิงก็ถึงจะทำไปเรื่อยๆอะไรไปเรื่อยๆคือแบบ ลูกสาวมันก็บอกแม่ทำไปเรื่อยๆแม่ไม่ต้องรีบหรอกแม่ก็ทำแม่ไปเรื่อยๆจนกว่า แม่มั่นใจว่ามันสะอาดแล้วแล้วก็อีกอย่างนึงเขามาตรวจแล้วผ่านแล้วแม่ก็ไม่ต้องไปนั่นหรอก ลูกสาวก็คอยบอกเพราะว่าเขาก็ไม่ ลูกสาวเขาไม่ค่อยมีเวลาเขาทำงานเขาก็ไม่ค่อยมีเวลา กับเราไปทำความสะอาดให้เราแต่ ตอนที่ว่าลูกสาวนั่นเราก็ได้ แม่ใหญ่น้อยกับแม่ปูไปช่วยทำ เราก็ไปทำนิดๆหน่อยๆแม่ใหญ่น้อยกับแม่ปูเขาไปทำกัน อย่างนี้ก็ว่า ของเราเราก็ทำไปเรื่อยๆคือไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็ พัก นั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้พี่เนี่ย มันเงินได้เงินก็ไม่ค่อยมี แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ก็ไม่ได้ทำงานเนาะ แฟนคลับก็เขียนไปบอกแม่ใหญ่น้อยเด้อ ว่า อยากจะสั่ง คนที่อยู่สวีเดนนะคะพอส่งได้ค่ะแต่เสียค่าส่งเองนะคะเพราะว่าพินไม่มีรายได้ที่ว่าจะ คิดค่าส่งค่าอะไรเพราะว่า บางที่มันก็ไม่มันก็บางที่มันก็ แพงบางที่ก็ไม่แพงแต่ถ้าว่าเป็น เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นปลาร้าพวกปลาร้าพวกน้ำพริกอะไรเงี้ย น้ำพริก น้ำพริกตาแดงปลาร้าสับ สั่งได้นะคะ คนที่อยู่สวีเดนนะคะเอาเฉพาะเขตสวีเดนเพราะว่า อยู่อเมริกาอะไรที่แม่ใหญ่น้อยบอกกันนะเพราะว่าก็อยากทำไปให้แต่ที่นี้ว่ามันส่งไปไม่ได้เขาไม่ คือแบบพินไม่กล้าเสี่ยงนะแล้วพินกลัวแบบว่า กลัวของไม่ถึง เพราะว่า พินก็ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องการส่งของเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยู่อเมริกามันก็จะยากหน่อยเพราะว่า กลัวของมันไปไม่ถึง แล้วก็ กลัวเขาจะเอาของเราทิ้ง อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะแบบ ค่าส่งค่าอะไรมันก็ จะแพงนะคะ เนาะ พินว่าจะลองถาม จะแบ่งให้พี่เขาแบ่งปันนะความรู้ให้กับพิน คนไทยที่อยู่ถ้าพินจำไม่ผิดเขาอยู่สต็อกโฮล์มหรือไงนี่แหละ นะ เขาอยู่แถวๆสต็อกโฮล์มอะไรนี่แหละถ้าพินจำไม่ผิดนะ เขาเคยส่งของไป อเมริกาอยู่พินก็จะให้เขาแบ่งปัน กับพิน ว่าทำยังไง ส่งของไปอเมริกาโดยที่เขาไม่ต้องทิ้งของของเรา แต่ว่า พินคิดว่าไส้กรอกอะ พินไม่กล้าเสี่ยงกลัวมันจะ เสียนะคะแต่ถ้าเป็นพวก น้ำปลาร้า ปลาร้าสับ แล้วก็ปลาร้าน้ำปลาร้านี่มันไม่มีพินไม่ได้ทำแบบ ยังไงอะ น้ำปลาร้า พินเอาซื้อน้ำปลาร้ามาจากร้านไทยนะคะแล้วพินก็มาดัดแปลงเอา แบบซื้อมาแล้วรสชาติมันเค็มไปหวานไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพินก็มาดัดแปลงปรุงใหม่แต่ว่าพินก็ไม่ น้ำปลาร้าพินไม่กล้าเสี่ยง แต่ถ้าว่าปลาร้าสับพินกล้าเสี่ยง นะคะคนอยู่อเมริกาพินก็ยังไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่าพินจะต้องถาม คนที่นี่ที่เขาส่งของไปอเมริกาค่ะให้เขาบอกพินอีกที ว่า ถ้าพินไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรนะคะขอโทษทีค่ะเพราะว่า พินก็ไม่ได้ก๊อปมาอ่านอีกทีไม่อย่างน้อยแกจะเป็นคนบอกพินทุกเรื่องที่เกี่ยวกับแฟนคลับนะคะที่จะช่วยเหลือพินและอุดหนุนพินขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือพินแล้วอุดหนุนพินนะคะ แฟนคลับอยู่อเมริกาก็ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือพินนะ ที่คอย บอกผ่านแม่ใหญ่น้อยมาและแม่ใหญ่น้อยเขาพูดนะคะเพราะว่า ถ้าเป็นปลาร้าสับอะพินพอจะส่งไปแต่ว่าอยู่อเมริกาพินยังไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพินจะรอให้มีคน ที่ พี่อะไรเนาะลืมชื่อแกละแต่นึกไม่ออก เนี่ยแหละพินนึกพี่แกไม่ออกเนาะ แกก็จะบอกว่า แกแหละเป็นคนสอนพิน พี่อะไรเนาะแกเคยบอกพินอยู่เพราะว่าพินเคยส่งของไปให้แก นานแล้ว พี่ส่งของไปอยู่ทางสตอกโฮล์มชื่ออะไรเนาะคนไทยนี่แหละไปเจอกันที่วัดไทย เออ ป้าอะไรเนาะแล้วแกก็บอกเพน เออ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 ป้าต้อยแกก็สอนบอกเพนว่า ตอนนั้นนะป้าต้อยแกอยากกินนึกขึ้นได้แล้วแต่ตอนนี้แกก็ไม่สบายเนาะแกก็ป่วยอยู่แต่ไม่รู้ว่าไม่ได้ ถามลูกแกลูกแกก็บอกแม่เขาก็ อยู่ ตามภาษาแหละเหมือนเดิมแล้วก็เพราะเราก็ไม่มีเวลาเพราะเราก็นานที่จะเจอลูกเขาสักทีเพราะลูกเขาอยู่ ซางเก้น สองคนนะ นั่นแหละป้าต้อยแกบอกว่า พินก็ส่งอย่างนี้ทำอย่างนี้เขียนแค่เขียนเขียนอย่างนี้อะไรเงี้ยตอนนั้นอะ เออแกสอนพินไง แล้วพินก็บอกว่าเอางี้แล้วกันป้าเดี๋ยวเป็นครั้งแรกนะที่หนูจะส่งให้ป้านะ เอางี้แล้วกันหนูจะให้ป้า คือว่าป้าเสียค่าส่งเองนะแล้ว เออ เดี๋ยวหนูจะป้าเขาบอกว่าถ้าลงทะเบียนอะของเขาไม่ทิ้งให้เราก็เลยบอกป้าถ้าหนูลงทะเบียนเนาะหนูก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไงนะป้าเดี๋ยวมันเสียยังไงแล้วหนูจะบอกอีกทีนะป้า อันนี้ก็เลยส่ง ไส้กรอกไปให้แก อ่ากิโลกิโลนึง ตอนนั้นนะเนาะนานแล้วล่ะ ตอนที่สมัยพินยังอยู่กับแฟนพินนะเนาะแล้วก็ ส่งไส้กรอกไปให้แกแล้วก็ ส่งปลาเค็ม เพราะว่าสมัยนั้นอะ ตอนนั้นอะพินยังอยู่กับแฟนพินอะเนาะสมัยนานแล้วล่ะพินก็ ไป ไปเขาเรียกอะไรอะ ไปตักปลากับพี่คนไทยที่อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่นะคะ ไปตักปลาเขาพาพินไปตักปลาเนาะพินก็ไปตักกับเขา แต่ตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้วเนาะพี่คนไทยคนเนี้ยที่พาพินไปตักปลา อันนี้ได้เยอะพินก็ทำ ตากแดด คือตากเป็นปลาแดดเดียวอะ แล้วก็ ป้าอยากกินไหมถ้าป้าอยากกินเดี๋ยวหนูส่งไปให้แกบอกว่าเออป้าอยากกินว่างี้เออ แล้วก็ เพราะว่าเราก็รู้ว่าแกไม่ค่อยมีเวลาเพราะตอนสมัยก่อนนี้แกทำงานทำความสะอาดอะไรเงี้ย แล้วก็ ไส้กรอกแล้วก็แพ็คใส่ถุงให้แกคือ อ่า แต่ว่าไส้กรอกพินไม่ได้ทำสุก พินก็แพ็คนั่นอย่างดีให้แล้วก็ ปลาเค็มพินจะขอพินปลาเค็มนั่น พินก็ แกชอบกินปลาเค็มแต่ไม่ชอบกินทอดพินก็ย่าง ให้ แล้วพินก็แพ็คมาให้แล้วพินก็ส่งไปให้แกเพราะว่า ป้าคนนี้แกใจดีกับพินป้าต้อยเนี่ยคือแก สมัยก่อนแต่ก่อนเนี่ยแกมาอยู่ในเมืองของพินก่อนที่แกจะไปแกอยู่สต็อกโฮล์มแล้วแกก็มีแฟนคนไทยด้วยกัน แต่ก็ไม่มีลูกแกแก่แล้วเนาะแล้วแกก็ ย้ายมาอยู่ในเมืองนี้ แล้วก็แกก็ช่วยเหลือพินมาตลอด ช่วยเหลือให้พินมีงานทำให้พินรู้เข้ากับ ทางหลวงยังไงอะไรยังไงยังไง แกคอยช่วยเหลือพินเนาะพอนั่นไหมก็แกก็ไม่นั่น พินก็รู้จักส่งนิดๆหน่อยๆพอนั่นแต่ถ้าว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันก็แพงอะเนาะ โอ้ยพินเห็น ที่เขาส่งของอ่ะค่าของไม่เท่าไหร่เองค่าส่งแพงแพงไม่เหมือนแต่ก่อนตะกี้ แต่ก่อนตะกี้ค่าส่งอ่ะไม่ต้องแพงไม่มาแพงเลย แล้วก็ส่งเร็วด้วยถึงเร็วด้วยทุกวันนี้เหรอ แม้คุณจะลงทะเบียน ก็เล่นเราไปเป็น 2-3 อาทิตย์ ถ้าคุณไม่ลงทะเบียน ก็เล่นเราไปนานจะลืม ของ ว่าถึงเขาหรือยัง แต่ก็พิงก็คอยเช็คอยู่เรื่อยว่ามันถึงหรือไม่ถึงนะมันก็จะบอกจุดนะเพราะว่า มีคนสอนพิน ให้เข้า ให้ โหลดแอปนี้เข้าไปดูว่าของถึงว่าไม่ถึง แต่พินก็ คือไง หลายๆคนที่ พินจะต้องเข้าถึงกับเขาให้เขาแบบคอยสอนพินอะไรกันเรื่องการส่งเนาะ เดี๋ยวถ้าว่าอย่างไงถ้าพินไม่เข้าไปอ่านก็พินก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าคนสวีเดน อันพินพอส่งได้ค่ะปลาร้าสับค่ะ แล้วก็ ไส้กรอกนี่ พินก็ยังรับอยู่นะคะ ไส้กรอกก็ส่งได้ค่ะ ไส้กรอก วุ้นเส้นหรือไส้กรอก ไม่ใช่วุ้นเส้นไส้กรอกหมูอะไรเงี้ยพินจะทำไส้กรอกวุ้นเส้นกับไส้กรอกหมูสองอย่างเนี่ยนะคะ แต่วุ้นเส้นก็ใส่หมูอะค่ะ อัน <laughs> ไอ้ไส้กรอกนี้ก็ ถ้าวันไหนมันมีหนังหมูก็จะไปซื้อหนังหมูมาก็ใส่หนังหมูค่ะไส้กรอกหนังหมูไส้กรอกวุ้นเส้นทำทั้งของแล้วก็ปลาร้าสับ น้ำพริกตาแดงค่ะ แต่น้ำปลาร้านี่ พินก็จะให้ คนเวทที่พอพินรู้จักพอนั่นอ่ะพินก็จะส่งไปให้เนาะ ส่งไปให้เขาได้กินนะคะ ลองกินดูเพราะว่า พินก็ไม่ได้อะไร มากมายหรอกค่ะคือ พินไปซื้อน้ำปลาร้าที่มันเป็น รูปปลาดุกอะค่ะ มันปลาดุกอะค่ะขวดใหญ่ๆอะพันท้ายนรสิงห์บ่เขาเรียก แล้วก็ ปลาร้านางฟ้า น้ำปลาร้านางฟ้า พินก็เอาสองตัวนี้มาผสมกันใหม่ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ไอ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพินไปหยิบแป๊บพินก็นึกไม่ออก เนี่ยค่ะ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่ว่าใส่แกงไตปลา น้ำแกงไอ้น้ำเนี่ย น้ำไตปลาอะไรเนี่ยแหละ แต่พินอ่านไม่ออกหรอกภาษาไทยอ่ะ ภาษาสวีเดนพินก็อ่านได้นิดๆหน่อยๆค่ะภาษาไทยพินก็อ่านไม่ค่อยออกหรอก ที่พินเขียนได้เพราะว่า Google เขาเขียนให้ พินก็เอาไอ้น้ำเนี้ย1 ขวด น้ำปลาร้าน้ำฟ้า1 ขวดแล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า พันท้ายนรสิงห์1 ขวด แต่ว่าอันนี้ พินต้มใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด เหมือนก็ต้ม ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่ข่าคือ ไงอ่ะ เขาเรียกว่าต้มให้มันหอมอ่ะ ดับกลิ่นคาว แล้วพินก็ มากรอง ออกแล้วก็เอาน้ำปลาร้าเอาน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาร้านางฟ้าผสมลงไปในนี้แล้วมันก็จะกินเหมือน ปลาร้าโหน่ง เนาะมันจะกินแบบเหมือนปลาร้าโหน่งอะ แหละ พอพินทำนะลูกพิน เพราะว่าน้องขวัญเขากินดีดี ตอนแรกไปซื้อน้ำปลาเข้ามามันไม่อร่อย ซื้อมาไอ้น้ำปลาร้าน้ำฟ้ามันหวานมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็เลยว่าแล้ว น้ำปลาร้า ไทยนวสิงเค็ม แล้วก็เลยมาดัดแปลงเอา มาผสมในนู่นนี่ แล้วก็ ผสมนู่นนิดนึงไอ้นี่หน่อยนึงก็อร่อยอ่ะ เนี่ยค่ะ พินทำไว้ พอ แต่ว่า ตอนที่พินทำอ่ะ คือว่ากองเอาไอ้ก้างของ แกงไตไอ้น้ำปลาน้ำไตปลาออก แล้วก็ เอาพวกนี้ผสม ลงไปให้หมด แล้วก็ ต้มอีกที คือให้มันเดือด นั่นอีกที ให้มันเข้ากัน ก็ได้มา เอาไว้ เพราะว่า มันเหมือน กินแล้วมันเหมือนเขาเรียกอะไรอะ น้ำปลาร้าที่มันตุๆอ่ะนะ มันแซ่บ นั่นแหละพินเดี๋ยวพินจะออกไป ทิ้งขยะแล้วก็ออกไปเดิน ไปขึ้นรถเมล์ แล้วก็ไปเดิน ถ้าไม่ขึ้นรถเมล์ก็เดินออกไปเรื่อยๆเนาะเพราะหมอเขาก็บอกพินอยู่ พินว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยจะดี มัน ก็ ต้องพบหมอตลอดเพราะว่าเลือดพินไม่ค่อยดี ไม่รู้มันเป็นอะไร หมอเขาก็บอกให้กินเค็มก็กินแล้ว กินจนว่าตัวเองว่าเค็มแล้วเนี่ยนี่ เค็มจน ไม่อยากไอ้นั่นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเจาะเลือดอีก พรุ่งนี้ไปเจาะเลือดงั้นก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพินจะไป เดี๋ยวไว้วันไหนพินว่างแล้วพินจะถ่ายให้ดู รอบบ้าน บ้านใหม่ที่พินมาอยู่นี่นะคะเนี่ยที่นั่งคุยนี่ก็บ้านใหม่ค่ะ หลังใหม่บ้านของ น้องสาวเอ้ยว่าน้องสาวไปแล้ว น้องขวัญเช่าค่ะ อพาร์ทเมนต์น้องขวัญเช่าค่ะ เนี่ยอพาร์ทเมนต์ใหม่ เดี๋ยววันไหนพินจะ เดินให้รอบ เพราะว่าตอนนั้นก็คิดว่าแฟนคลับก็ได้ดูกันมั่งแล้วล่ะที่ของแม่ใหญ่น้อยที่แกถ่ายนะ ถ้าอยากจะสั่ง ปลาร้าสับก็ติดต่อกับแม่ใหญ่น้อยได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ใหญ่น้อยเขาก็จะบอก พินเอง เพราะว่าพินก็ อ่านหนังสือไม่ออกแม่ใหญ่น้อยแกคอยอ่านคอยอะไรให้ และช่วงนี้พินก็ไม่ได้มาก๊อปอ่านด้วยค่ะ เดี๋ยวไว้ให้พิน ลงเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วพินจะพยายาม ก็มาอ่าน เพราะว่าพินกำลัง เข้า คอมไว้ เดี๋ยวพินทำทุกอย่างเสร็จก่อนแล้วพินก็ถึงจะก๊อปมานะคะงั้นก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ